สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ผมอาจารย์ก๊อฟนะครับ ก็คลิปนี้จะมาสอนการเปิดโหมดผู้พัฒนานะครับ เพื่อจะทำให้เราเข้าติดตั้งโปรแกรมได้นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เข้ามาที่ในส่วนของเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ ให้ติ๊กที่หัวข้อคำว่าเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับ จะเป็นการเปิดโหมดผู้พัฒนานะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นหัวข้อขึ้นมานะครับ ตัวเลือกผู้พัฒนาให้กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปให้ทุกคนติ๊กที่ส่วนหัวข้อ การแก้จุดบกพร่อง เอ ดี บี กดเครื่องหมายถูกนะครับ เสร็จแล้วเราจะติดตั้งผ่านอะไร มีหลายคนถามบอกว่าเราไม่ได้มีสาย ยู เอส บี หรือต่อคอมได้ ตั้งแต่ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ ก็เราจะสามารถติดตั้งโปรแกรมผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ ให้เปิดหัวข้อแก้จุดบกพร่องผ่าน Wi-Fi นะครับ สิ่งที่จะเห็นนะครับก็มันจะมี ไอ พี นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้วิดีโอก็คือจะเป็น ไอ พี ที่เราจะเอาเข้าไปติดตั้งโปรแกรมนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่สามจุดแปด นะครับ ส่วนช่องท้าย ห้า สี่ตัวหลังเนี่ยจะเป็นในส่วนของพอร์ตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันว่าใส่ยังไงนะครับ โอเคนะครับ และก็หลังจากที่ได้ ไอ พี นะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดโหมด Wi-Fi นะครับ แช่ค้างไว้ เสร็จแล้วให้เราเชื่อม Wi-Fi ระหว่างเครื่องมือถือที่จะส่งไฟล์กับตัวนาฬิกาให้ต่อ Wi-Fi Wi-Fi เดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างในหัวข้อนี้นะครับ อาจารย์ก๊อฟได้ต่อ Wi-Fi ไปที่ตัว Wi-Fi ชื่อ สี่จี นะครับ ผมก็จะเชื่อมระหว่างมือถือนะครับ ก็เชื่อม Wi-Fi ชื่อ สี่จี เหมือนกันนะครับ การใช้สัญญาณ Wi-Fi เดียวกัน มันจะทำให้การติดตั้งเนี่ยเราใช้การกรอก ไอ พี แล้วก็พอร์ตเข้าไปนะครับ เพื่อจะติดตั้งแอปอะไรก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวจะสอนกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคนะครับ อันนี้คลิปแรกนะครับ จบไปเป็นการเปิดโหมดที่ตัวนาฬิกานะครับ